สวัสดีครับผมจะมาแนะนำตัวโลกสอง อยู่ในตู้เซตนะผมไม่ต้องอีโวนะครับสามารถหาได้จากตู้เซตเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันจะจำเป็นสำหรับผู้เล่นที่มาโลกสองแรกๆเลยนะครับผม ซึ่งตัวแรกก็คือเป็น อุซุยนะครับผมซึ่งมันเป็นตัวติดเลือดไหลธาตุน้ำนะครับที่โกงปล่อยใจได้ครับผมในการลงโปเปนะครับซึ่งโปเปเป็นธาตุไฟนะครับลงเรียนโปเปได้แบบชิวๆเลยนะครับผมซึ่งตัวต่อไปก็คือเป็นตัว buff ตังนะครับก็คือไอจังนะครับผม buff ตังแล้วก็ buff damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมซึ่งตัวต่อไปก็คือ คาทานะแมนเป็นตัวธาตุมืดนะครับที่พอที่โกงพอสมควรอยู่นะครับผมซึ่ง ถ้าเข้าตู้เซตจำเป็นต้องสุ่มไว้นะครับผมเป็นตัวที่แบบสามารถเล่นต้นเกมได้นะครับผม โอเคตัวต่อไปก็คือเอสตาครับผมเป็นตัวที่ โคตรจะโกงนะครับผมซึ่งมันตีและเปลี่ยนธาตุครับสมมติว่ามอนธาตุไฟจะเปลี่ยนเป็นธาตุ ธาตุแสงนะครับผม ซึ่งมอนทุกธาตุจะเปลี่ยนเป็นธาตุแสงยกเว้นธาตุแสงมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุแสงไม่ได้นะครับผมซึ่งมันเปลี่ยนอยู่แล้ว โอเคครับตัวต่อไปคือตัวนี้มันชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะผมเป็นตัวที่ อัพตันตีประมาณครึ่งวงกลมนะครับผมติดฟีดด้วยครับผมเป็นธาตุโอลี่ด้วยนะครับผม ธาตุแสงนะครับผมโอลี่ธาตุมืดขอโทษขอไปด้วยนะครับผมพูดผิดนะครับ โอเคตัวต่อไปก็คือ นารันชานะครับผม โอเคอีกตัวหนึ่งก็อกดาว อกดาวที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องสุ่ม เก็บไว้นะครับ คูมะ อะไรแบบนี้นะครับคูมะเป็นตัวที่โค้งพอใช้ได้ที่อยู่ในตู้เซตนะครับผม อืมอืมอืม อืมแล้วก็สปีดวากอนนะครับ โค้งอยู่นะครับผมซึ่ง สุ่มเก็บไว้ ก็น่าจะดีอยู่นะครับผมซึ่ง โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม คลิปต่อไปอาจจะเป็นตัวเจ็ดดาวที่เราควรมีไว้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย